นะ โอ้โหงามมากเลยนะเนี่ย
ครับ
งามมากเลย ตัวนี้ใช้เวลาทำกี่วันครับเนี่ย
ตัวนี้เอาจริงๆก็เป็นอาทิตย์ฮะ
อ๋อประมาณอาทิตย์ใช่ไหม
ครับประมาณอาทิตย์
คือเรามีความรู้อยู่แล้วว่าจุดนั้นจุดนี้นะ ถ้ามาทำนั่นใหม่ๆอาทิตย์หนึ่งไม่น่าจะเสร็จแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
โอ้ใช้ได้เลยงามงามงามครับ ล้อหมุนได้ไหมรุ่นนี้
ล้อหมุนได้
ตัวนี้หมุนได้เลยนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ
ล้อหมุนได้ ครับ มันมีลูกเล่นหลายอย่าง
อ๋อโอเค
ครับเลี้ยวได้
เออเข้าท่านะ จริงๆเห็นรถปิกอัพนะในนั่นน่ะจริงอยากจะมาถ่ายรถปิกอัพแต่คันนี้ก็โอเค
ครับ
อลังการเลยนะคันนี้
อ่า
ถือว่าโอเคเลยแหละ มันเป็นอะไรอันนั้นอ๋อต้องใส่อีกใช่ไหม
ใช่
อ๋อต้องใส่อย่างนี้อีก เสร็จแล้วใช่ไหมตัวนี้
ยังไม่เสร็จเท่าที่ควรยังไม่เสร็จเท่าที่ควรเพราะว่ายังจะมี
100% ยัง มันขาดตัวไหน
ต้องเสริมตะแกรงหน้า แล้วก็
อ๋อตะแกรงหน้า
ครับแล้วก็ไอ้ตรงกระโปรงเนี่ยก็ยังทำไม่เสร็จ
นิดหน่อยนะไม่เยอะเพราะว่าขาต้งขาตั้งอะไรเขาวางเรียบร้อยแล้ว
ครับไม่เยอะไม่เยอะ ครับ
ถ้าขึ้นห้างประมาณเท่าไหร่เนี่ยลำเนี้ย ขึ้นห้าง
ประมาณ3,000
โอ้3,000เลยนะโอเคเลย
ครับ
สุดยอดเลยเนาะประมาณนั้นแหละเนาะหย่อนได้นิดหน่อยแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ประมาณหย่อนได้นิดหน่อยอันนี้ได้ตัวปิกอัพไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับไปแล้ว
ขึ้นห้างเท่าไหร่ปิกอัพอ่ะ
ไม่ต่ำกว่า5,000
ผ่านโอ้ทำยากเนาะ
ครับ
ทำยาก ยิ้มได้แล้วครับวันนี้ปิกอัพออกไปแล้ว
<laughs>
ปิกอัพออกไปแล้ว ยิ้มได้นะครับ ช่างลวด ช่างลวด แน่นอนมากเลย โอ้โห โอ้ไอตัวนี้ไอตัวกลางใช่ไหมที่เคยทำใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่จักรยาน จักรยานส่งแก๊ส
จักรยานส่งแก๊ส
จักรยานอะไรเขาเรียกครุสภารุ่นเก่าไอ้
จักรยานโบราณ
ที่ไปรษณีย์ใช่ไปรษณีย์รุ่นเก่า
ไปรษณีย์เป็นโบราณเนาะโอเคอยู่นะเนี่ย
ไปรษณีย์รุ่นเก่า
จักรยานตัวนี้ทำยากไหมนี่กี่วัน
วันนี้2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่งเสร็จนะเหมือนวันนั้นที่ทำต่อให้เขาเนาะ
ครับ ครับ ครับคันดำ
แต่คือรายละเอียดมันคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนคันนั้น
คล้ายกันคล้ายกันครับคล้ายกัน
ไม่เหมือนลำนั้นอันนี้เหมือนกับไอ้อะไรนะจักรยานคน
จักรยานญี่ปุ่น
รุ่นพ่อรุ่นปู่เราสมัยแต่ก่อนที่เขาปั่นเนาะที่ไม่มีรถ
ใช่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 รุ่นปู่ ครับ
มอเตอร์ไซค์มามันก็จะใช้ตัวนี้ใครมีลำนี้ขี่ในหมู่บ้านแล้วโคตรโก้เลยนะสมัยก่อนเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ <laughs> ครับ
สมัยก่อนเป็นบ้านป่า ต้องใช้ตัวนี้แหละ อันนี้เป็นรุ่นไหนนะรุ่นนี้
ตัวนี้รู้สึกจะ C90 C90
C90 ใช่ไหมเป็นตัวใหม่ที่ทำย้อนยุคใช่ไหม
ครับ ย้อนยุคย้อนยุค
ย้อนยุคใช่ไหมหรือมันเป็นโบราณเลยอันนี้เป็นโบราณ
ครับ โบราณเลยโบราณเลยโบราณแบบ
โบราณไม่ใช่เก้าใช่90อ๋อโบราณก็ออก 90นะ
ใช่ใช่ 90 โบราณใช่
โบราณออก90โบราณ
ครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวใหม่ตัวนี้มันจะตัวถังตัวนี้มันจะเชื่อมกัน
ตัวเลียนแบบใช่ไหม
แต่ตัวนี้มันจะแยกใช่
ไอตัวนั้นตัวเลียนแบบตัวนี้คือตัวแท้โบราณแท้
อ่า ครับตัวแท้ใช่
โบราณแท้โอเค
อ่า
ถ้ามีใครสั่งก็มาได้เนาะ เราลดเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้แต่ขึ้นห้างก็ลำนี้ก็
<laughs> ครับ
3,000 แหละเนาะ
ใช่
แต่ โทรมาติดต่อได้เดี๋ยวจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับผม
อ่าฮะ
มีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่าง
ครับ
Facebook ก็เป็น
ตอนนี้สายันแฮนด์เมดลวดดัดเอ้ยสา
สายัน
เดี๋ยวสายันวงศ์สายันจันวงศ์
จันวงศ์ สายันจันวงศ์นะครับสายันจันวงศ์อันแฮนเมกเป็นไงอ่ะกู้ไม่ได้
ครับ กู้ไม่ได้เข้ารหัสไม่ได้
เข้ารหัสไม่ได้นะครับหลงลืมรหัส
ใช่แต่ยังใช้ Messenger อยู่
อ๋อ Messenger ยังใช้ได้อยู่
ใช่
แต่รหัสด้านหน้าเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
โอ้ยอะไรมันเป็นอย่างนั้นจะบ้าตาย
ครับ
โอเคแล้วนะครับนี่มาชมแล้วโอเค
ครับ
ถ้าใครอยากจะติดต่อ ก็เดี๋ยวจะมีเบอร์ให้ด้านล่างนะครับผมบอกเบอร์อีกรอบหนึ่งเร็ว
080-605-3173
โอเคติดต่อมาได้เลยนะครับผมติดต่อมาได้เลย